สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันย์มังกร ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ชาวธาตุดินนะคะ ได้แก่ชาวพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมค่ะ ถึง สิบสี่ มิถุนายน ชาวกันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม และชาวมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ อี พี นี้เป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อเป็นกำลังใจ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านในฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มังกรและยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวธาตุดินเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ เจ็ดดาบนะคะ ถ้าหากว่าเสียงเบารบกวนเร่งเสียงในช่องทางการฟังของคุณเองนะคะ ไพ่เฮอร์มิตค่ะ สามดาบ และเป็นไพ่ Justice ค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ <coughs> แล้วก็มีชาวราศีกันย์ลัคนาราศีกันย์ด้วย อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา หรือคนคนนั้นอาจจะในวงอาจจะอยู่ในวงการของกฎหมาย อยู่ในวงการของ เอ่อ ครู อาจารย์ วิทยากร โค้ช นะคะ อืม อะไรประมาณนี้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติ เป็นคนที่อายุมากกว่าคุณ อาจจะมากกว่าด้วยวุฒิภาวะนะคะ หรือมากกว่าด้วยอายุแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ชาวธาตุดินในอดีตที่ผ่านมาตามหน้าไพ่ แต่ถ้าถามว่าคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ คุณอาจจะเจอคนที่โกหกปิ้นป้อนกันล่อนหลอกลวง <coughs> นะคะ เจอความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้น ความสัมพันธ์ที่ไม่มีความจริงใจ คุณเอาความจริงใจไปแลก คุณเอาความซื่อสัตย์ไปแลก คุณเอาความรัก ความ หวังดี ความบริสุทธิ์ใจเข้าหา แต่สิ่งที่คุณได้กลับมาคือ ความ ความผิดหวัง ความเสียใจ ความเจ็บปวด ความโกหก นะคะ มีคนแอบทำลับหลัง มีคนปิดบังซ่อนเร้น อืม มีคนคบซ้อนนะคะ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ เอ่อ ยังมีการ อาจจะนะ อาจจะมีการ เลิกลาหย่าร้างแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ อันนี้ในอดีตที่ผ่านมาเนาะ หรือบางคนนะคะ ก็เลิกกันแล้วแหละ แต่ว่ายังแอบสืบแอบส่อง หรือมีคนสืบคนส่องความสัมพันธ์นี้อยู่แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลย แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมาก เป็นแค่ดวงโดยรวมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นยังไงนะคะ ไพ่สองไม้เท้าค่ะ ไพ่คิง ไพ่ควีน ควีนถือดาบ สิบเหรียญ คิงถือเหรียญนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคม หมายมองว่า <coughs> ในช่วงเดือนมกราคมนี้ก็คือเริ่มต้นปีใหม่เนาะ คุณ จะเริ่มกลับมา มองอนาคตตัวเองมากขึ้น <coughs> นะคะ อะไรที่ toxic อะไรที่ไม่ดีต่อใจ อะไรที่ไม่มั่นคง คุณตัดทิ้งได้หมด จากสถานการณ์ในอดีตที่ผ่านมา หมายมองว่าคุณเจ็บมามากแล้วอะอืม คุณบอบช้ำมาเยอะ นะคะ โดนมาเยอะ อืม นะ มันทำให้ ในช่วงเดือนมกราคมนี้ คุณ คุณเด็ดขาดมากขึ้น คุณโฟกัสกับ เป้าหมายของตัวเองมากขึ้น นะคะ มองอนาคตมองความมั่นคง ของตัวเองมากขึ้น ใช้พยายามใช้เหตุผลอยู่เหนืออารมณ์ อืม แล้วตัด toxic ออกไปจากชีวิต ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือสถานการณ์ ที่อาจจะเกิดขึ้นเนาะในช่วงเดือนมกราคมกับชาวธาตุดินนะคะ ซึ่งหมายมองว่ามันเป็นผลดีกับกับตัวชาวธาตุดินเองอะพฤษภกันมังกร การที่คุณเด็ดขาดกับตัวเอง การที่คุณเด็ดขาดกับกับเอ่ออะไรก็ตามที่มันไม่ดีต่อใจ มันไม่ดีต่อชีวิตคุณแล้วคุณตัดทิ้งได้อะ เออ แล้วเราโฟกัสแต่สิ่งที่คู่ควรกับตัวเองเท่านั้น คือมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาจากหน้าไพ่อะ มันบอบช้ำมาเยอะอะ มันเจ็บมาเยอะอะ อืม เนาะ ก็อาจจะถึงเวลาแล้วก็ได้นะคะที่ ที่จะต้อง โฟกัสชีวิตของตัวเองจริงๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันใน part ของความคิดและความรู้สึกนะคะ เอ่อ ว่า ความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินกับคนที่คุณคิดถึงนะคะ ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครอยู่ในสถานะไหน ขอให้มีคนที่คิดถึงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธาตุดินก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นมาดูกันค่ะ ไพ่แปด ถ้วย แปดดาบค่ะ หนึ่งถ้วย Wheel of Fortune นะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้ จริงๆแล้วไม่มองว่าคุณน่ะไม่ได้หมดไม่ได้หมดรักนะกับคนคนนี้เออแต่คุณรู้สึกว่าอยู่ไปมันก็ไม่ใช่ที่ของเราอะอยู่ไปมันก็มองไม่เห็นอนาคตแล้วอยู่ไปมันก็ไม่สบายใจแล้วก็ไม่ดีต่อใจไม่ดีต่อสุขภาพจิตสุขภาพใจของตัวคุณเองอะนะคะอืม คุณ คุณคิดว่าการอยู่ต่อกับคนคนนี้มันมองไม่เห็นอนาคตเลยมันมืดมิดมืดมน ไม่ใช่ว่าคุณโกรธหรือเกลียดนะคะเพียงแต่ว่า คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ที่ของเราอะมันไม่ใช่ที่ของคุณอะอืม คุณอาจจะ ยังรักเหมือนกับ ตัดสินใจอะค่ะที่จะเดินออกมาทั้งๆที่ยังรักก็คือใช้เหตุผลเนาะใช้เหตุผลอยู่เหนือความรู้สึก แต่เหนือสิ่งอื่นใดถ้าหากว่าในอนาคต ไม่รู้เมื่อไหร่ นะคะถ้าหากว่ามันจะมีการกลับมาก็กลับได้แต่เพียงเพียงแต่ว่าการกลับมานั้นจะไม่ใช่การกลับมาเพื่อที่ เพื่อที่จะเป็นคนรัก อืม จักรวาลนี้หมุนวนได้ค่ะ ไซเคิลของคุณและเขาสามารถหมุนวนกลับมาโคจรมาเจอกันได้แต่ว่าความสัมพันธ์มันจะไม่ใช่คนรักแล้ว ประมาณนั้นนะคะอันนี้ก็คือความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรู้สึกของเขาคนนั้นที่มีต่อชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรเป็นยังไงนะคะ ไพ่ สิบไม้เท้า สามเหรียญค่ะ ไพ่ เก้าถ้วย และเป็นไพ่เด็กถือเหรียญ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คนคนนั้นที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุเดียวกันกับคุณนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ เอ่อ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่มองว่าคนคนนี้คิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ ตัวเขาเอง ก็ไม่ได้อยากที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไป ถึงแม้ว่าเขาก็รู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันลุ่มๆดอนๆ มัน เอ่อ ขรุขระอุปสรรคเยอะแยะนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะหลุดมืออยู่ตลอดเวลา แต่ตัวเขาก็ยังอยากประคองยังอยากไปต่อ ทั้งๆที่มันก็ทุลักทุเลนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือ คือเขา ไม่ได้คิดที่จะปล่อยมือจากคุณ แต่ถ้าหากว่า ตัวคุณตัดสินใจแล้ว ตัวเขาก็ ก็เคารพการตัดสินใจ นะคะ เพียงแต่ว่า โอเค มันอาจจะต้องคุยกันให้มันรู้เรื่องอะ ด้วยเหตุและผลอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าในความสัมพันธ์นี้ถ้าหากว่าอยู่ต่อตัวเขาเองก็เหนื่อยเหมือนกัน คือเขาก็รู้ค่ะว่าคุณก็เหนื่อยและตัวเขาเองก็เหนื่อย ไม่รู้เหนื่อยอะไร ปัญหาเยอะแยะมากมายนะคะ ไพ่สิบ สิบไม้เท้าเนาะ แบกอยู่บนบ่านะคะ อาจจะเป็นแบบต่างคนต่างมีภาระต่างคนต่างมีปัญหา แล้วมันก็แบบถ้าหากว่ายังอยู่ต่อแล้วไปต่อมันเหมือนดันทุลังอะ อืม ตัวเขาก็คิดแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์เป็นยังไง ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้น ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ เอาคำใบแรกเป็นไพ่ เจ็ดดาบค่ะ อ๋อขอโทษค่ะไพ่ห้าดาบนะ ไพ่สี่ ดาบค่ะ เอาคำนะคะ ห้าดาบสี่ดาบทำรันค่ะ ไพ่คิงถือไม้เท้า ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ไม่มองว่าโอเคมันอาจจะต้องใช้เวลาในการเยียวยาในการ move on แหละ แต่ว่า move on ได้ แล้วความสัมพันธ์นี้มันก็ เหมือนกับถ้าตัดสินใจหันหลังแล้วต่างคนมันก็ต้องต่างแยกย้าย แต่แค่ใช้เวลาในการฮีลใจประมาณนี้ นะคะ มาดูกันอีกทีนะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ขอคำแนะนำค่ะ แปดเหรียญนะคะ หกถ้วย ห้าถ้วย หกเหรียญ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ในส่วนของคำแนะนำเนาะไพ่บอกว่าไม่เป็นไรนะคะ ความสัมพันธ์ที่ผิดหวังเสียใจทุกคนต้องต้องต้องผ่านทุกคนอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าจะผ่านได้ง่ายหรือจะผ่านได้ยาก จะเจอผิดหวังมากหรือผิดหวังน้อยเสียใจมากหรือเสียใจน้อย มันขึ้นอยู่กับความรู้สึกของคุณเองที่จะจัดการได้ ดังนั้น ที่ผ่านไปแล้วให้มันผ่านไปไม่เป็นไรไม่ต้องจมอยู่กับอดีต ให้อภัยตัวเองและให้โอกาสตัวเองในการ move on นะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอด Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ